โทรไปเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่คุยสายอยู่ โทรหาแม่ไหม
แม่
แม่จะรับสายเราไหมเนี่ย
ไม่
นี่ไง
แอดมินก็เลยบอกว่ามันมีสองรส มันมี
หวัดดีแม่ก่อน หวัดดีแม่ก่อน หวัดดีจ้าก่อนลูก
แม่ว่าที่มาทำ
แม่อยู่ไหน ถามแม่
พลอยทำอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
น้องพลอยขายของ
น้องพลอยขายของช่วยพ่อเหรอ
ขายของ ขายแชมพูไง นี่
พลอยขายยาสีฟันเหรอคะ
ขายฟัน
เอายิ้มสวยหน่อย ไหนฟันสวยไหม ขายยาสีฟันเนี่ย ยิ้มสิ
ยิ้มแบบพ่อไง
ยิ้ม ยิ้มหน่อย
เขิน
จ๋า
หนูง่วงนอนเหรอนั่นน่ะ
แม่โทรมา น้องเพชร อะไร อะไรลูก
นี่หัวใจ
หัวใจอะไรลูก อ่ะ
นี่พ่อ
มานี่พ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ
เจเล่นอยู่ในตู้เย็น ง่วงนั่นน่ะ ตาไม่ไหวแล้วน่ะ
ง่วงไหม
กินมัมมัมไหม
กินมัมมัม ปกติเขานอนดึก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มจังนอน อยู่กับพ่อคือเงียบแท้ เมื่อคืนอยู่กับแม่ พูดไม่หยุดเลย
เล่นแบบตำรวจจับโจร
พ่อพอนอนตา พ่อเพชรขึ้นไป
เพชรทำอะไรอะ ถามพี่เพชร น้องเพชรสิ น้องเพชร
ขึ้นไปนู่นไง หาแม่
โอ้ยแม่อยู่กรุงเทพไง นี่ไง หาแม่มา แม่อยู่กรุงเทพ ถามแม่ แม่อยู่ไหน
พรุ่งนี้แม่กลับแล้ว
ถามแม่ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อน
แม่มาซ้อมร้องเพลง
แม่มาซ้อมร้องเพลงคอนเสิร์ต
แม่ไง
เอามื้อเช้าไปส่งแม่เหรอ ครับ
นี่อะไรอ่ะ
หมูกระทะไง แม่ แม่ซับดีขึ้นหรือยัง ถามแม่
แม่หนูเผ็ดอ่ะ หนูกิน
น้องเผ็ดไหม
เผ็ด
หนูกินมะขามเผ็ดอ่ะ อันนี้ไม่เผ็ดครับ
เนี่ย อันนี้มันเผ็ดด้วยนะ
อันนี้มันเผ็ดด้วยนะ
มันเผ็ดน่ะ
อ่ะ
เผ็ดนะ
อร่อยอ่ะ น้องพลอยกินไหม มาสิ
ไม่ อันไหน
มะขาม
โอ้ มะขามเหรอ
มะขามมันเผ็ดไงลูก
ไหนยายดูซิ ดูซิ ดูซิ ดูซิ
อุ้ย
ดูซิ เอ้า ไม่ ตัวอะไรอ่ะ
แต่แบบเนี้ย
อุ้ย ทำไมแม่เป็นตาแบบนั้นน่ะ หืม ทำไมแม่เป็นตาแบบนั้น
แม่เป็นซอมบี้
ไหน ไหน เราทำของเรา
อ๋อ แม่ อ๋อ
เราทำการ์ตูนแบบนี้
อ๋อ ปาก ปาก
ของเราทำไมทำไม่ได้อะ
จมูกด้วยเหรอ ปากโป ยาย ยายดูสิ
มาม่า
มันเผ็ดนะ
จะแกน
มันเผ็ดนะ จะบอกให้ อย่าร้องไห้นะ อย่าอึอะนะ น่ะ
ว่าไง
บอกแล้ว
เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เผ็ดค่ะ โอ้ เผ็ดจังเลยค่ะ
พ่อเอามาแล้วไม่ไปพูดกับแม่เลย เอามา
จะ
เอามานี่ เอามานี่ อุ้ย คุยกับแม่หน่อย
อันนี้ยายจะให้ ฮึบ อ่ะ หนูนั่งด้วยนะพ่อ
อ่ะ หนูนั่งด้วยกัน หนูนั่งด้วยกันไง
เอา
อ่ะ หนูนั่งด้วยกัน
แม่ไม่เป็นแบบนี้
โอ้ย โอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ กดดูสิ ของเราอ่ะ เป็นไหม อยู่ไหนลูก อ่ะ นี่ไง นี่ไง อึ๊บ อุ้ย
<laughs>
อุ้ย น้องพลอยเป็นแบบนั้นน่ะ แง่
พ่อเอามานี่คุยกับแม่หน่อยไป
แม่
อ่ะ ว้าย
นอนกับพ่อเลยนะ
ไปนอนกับพ่อไหม
พ่อ พ่อเป็นแบบ
บอกนี้ เดี๋ยวก้อย
ขอดูตาเหมือนแม่
ตาเหมือนแม่ เหรอ
ทุกคนยังไงน่ะ
กลัว
เอ๊ะ น่ารักเลย
น่ารักไหม
เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่ง สอง
อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย
ไดโนเสาร์